AMD Radeon Software Adrenaline Edition 23.4.2 ได้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีอะไรอัปเดตมาบ้าง แก้ไขอะไรมาบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเรามาอ่าน Release Note กันก่อนนะครับ ก็ AMD Software Adrenaline Edition 23.4.2 นะครับ ไฮไลท์ของ Driver เวอร์ชันนี้นะครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือรองรับ Dead Island 2 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เคลมมาด้วยว่าสมรรถนะเพิ่มขึ้นมากถึง 14% นะครับ ใน Dead Island 2 ที่ 4K นะครับ เมื่อใช้ AMD Software Adrenaline Edition 23.4.2 นะครับ บน RX 7900 Series นะครับ เปรียบเทียบกับเวอร์ชันที่แล้วที่เป็น 23.4.1 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมา 14% สำหรับ RX 7900 นะครับ และเพิ่มขึ้น 15% นะครับ กับ RX 6000 Series นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Driver เวอร์ชันที่แล้วเหมือนกัน รองรับเกม Boundary นะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่เปิดตัวมาเป็นปีแล้วแหละ แต่ AMD ก็เพิ่งจะ support อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ดีแล้วล่ะครับ <laughs> แล้วก็การเพิ่มเติมส่วนขยายของ Vulkan นะครับ Vulkan API ซึ่งกดเข้าไปในนี้ได้เพื่อดูรายละเอียด แต่ผมเข้าไปดูแล้วไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไรอัปเดตเลย ก็หวังว่าน่าจะมีอัปเดตมาในภายภาคหน้านะครับ ย้อนครับ คราวนี้เรามาดูปัญหาที่แก้เราบ้างนะครับ ก็ปัญหาแรกนะครับก็คืออาจจะเกิดอาการแบบน้ำเป็นบล็อกๆนะครับใน Red Dead Redemption 2 เมื่อใช้ Vulkan API นะครับ ก็คือถ้าใช้ Vulkan ถ้าใช้ API ที่เป็น Vulkan เนี่ย ก่อนหน้านี้อาจจะเกิดน้ำเป็นบล็อกได้นะครับ แบบอาจจะเกิดบล็อกสี่เหลี่ยมอะไรในน้ำนี้ แต่ตอนนี้เขาแก้ปัญหาไปแล้วซึ่งดีไปนะครับ อันที่สองอาจจะเกิดอาการแบบว่า white disk อะไรสีขาวสักอย่างนะครับ ปรากฏขึ้นหรือว่า missing text ตัวหนังสือหายนะครับ ใน Google Earth VR นะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้อันนี้ผมไม่เจอนะ ไม่ใช่ไม่เจอสิ เรียกว่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่สำหรับตัวผมคือไม่ได้ใช้นะครับ อันถัดมา แอปพลิเคชัน จะเกิดอาจจะ crash ทันที ได้ หลังจากที่ observe after enable render preview window in Unreal Engine 5 ก็คือ เหมือนกับว่า พอเปิด render preview เนี่ย พอใช้ render preview ใน Unreal Engine 5 นะครับ แอปพลิเคชันก็ อาจจะเกิดอาการ crash ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็ตอนนี้ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานี้แล้ว ก็ a blank or black screen may occur after driver upgrade using certain display configuration ก็คือ หน้าจออาจ จะไม่มา หรือ อาจจะเกิดอาการจอดำนะครับ หลังจาก driver upgrade ก็คือการ อัพหลังจากอัปเกรด driver เมื่อใช้ การตั้งค่าจอที่ใช้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นพวก การตั้งค่าสีความละเอียด อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานี้แล้ว คราวนี้ เรามาดูปัญหา ที่ทาง AMD ทราบและกำลังแก้ไขอยู่นะครับ ก็ ข้อแรกเลยนะครับ เกิดอาการHigh Idle Power นะก็คือ ในสถานะที่เครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย จะเกิดอาการที่แบบว่ากินไฟเยอะนะครับ เมื่อใช้ จอความละเอียดสูงหรือ refresh rate สูงนะครับ กับ พวกการ์ดจอ RX 7000 ของ AMD นะครับ ซึ่งปัญหานี้มีมาตั้งแต่ เปิดตัวเลยนะครับ ยังไม่หาย ยังไม่หาย ปัจจุบันนี้เขาก็พยายาม อยู่นะครับ อันที่ 2 Video stuttering or performance drop may observe during gameplay and video playback with some extended display configuration blah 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 กับ RX 7000 นะครับ ก็ อาจจะเกิดอาการวิดีโอกระตุกหรือ performance drop สมรรถนะตกนะครับ หรือว่า frame rate ตกนั่นแหละพูดง่ายๆนะระหว่างเล่นเกมและ เปิดวิดีโอ เปิดวิดีโอกับ พวกต่อการต่อจอที่มากกว่า 1 จอนะครับ หรือว่า จอสำรองจอรองอะไรประมาณนี้นะครับ จอ 1 จอ 2 นะครับ บนการ์ดจอ RX 7000 Series ปัญหานี้ก็มีมาตั้งแต่ driver ประมาณ 2-3 เวอร์ชันที่แล้วนะครับ ยังไม่หายนะครับ ปัจจุบันนี้ อันที่ 3 Some virtual reality game or application may experience lower than expected performance on RX 7000 Series นะครับ ก็ เกม VR นะครับ VR บางเกม เกม VR หรือแอปพลิเคชันบางเกมนะครับ อาจจะเจออาการแบบ สมรรถนะหรือว่า พวกความลื่นไหลที่ ต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ บน RX 7000 ครับ ตอนนี้ก็ตั้งแต่เปิดตัวเลยนะฮะ ยังไม่หายปัจจุบันนี้ Brief display corruption may occur when switching between video and game windows on some AMD graphics products such as Radeon RX 6700 XT นะครับ ก็คือ อาจเกิดอาการแบบว่าการโดนขัดจังหวะ จอกระพริบระยะสั้นนะครับ เมื่อ สลับไปมาระหว่าง วิดีโอและเกม หน้าต่างวิดีโอและเกมนะครับ บน การ์ดจอ AMD บนการ์ดจอ AMD นะครับ อย่างเช่น 6000 RX 6700 XT นะครับ ซึ่งปัญหานี้ที่จริงเนี่ย ผมก็เจออยู่ประปรายนะ แบบว่าเปิดจอวิดีโอจออะไรซ้ำๆกันหลาย หลายจอนะครับ ก็ เกิดอาการนี้อยู่ ประปรายเลยนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะ ก็ Water corruption in Hogwarts Legacy may occur on some AMD graphics products such as the Radeon RX 580 ก็คือWater พวกน้ำ ใน Hogwarts Legacy นะครับ อาจจะแบบ มีปัญหากับการ์ดจอ AMD เช่น RX 580 นะครับ ก็นี่คือปัญหาที่เขายังไม่ได้แก้นะครับกำลังแก้ไขอยู่ดีกว่า แต่ผมจะบอกว่าปัญหาบางอย่างที่เขาแจ้งมาทั้งหมดนี่ เขาไม่ได้บอกเราทุกอย่างนะครับ ก็บางอย่างอาจจะแก้มา แต่ไม่บอกเรา บางอย่างอาจจะมีอยู่ในนี้ อาจจะรู้ปัญหาอยู่แล้ว แต่เขาไม่บอกเรานะครับ ก็ต้องลองอัปเดตแล้วก็ดูอาการกันเองนะครับ ว่าจะเป็นยังมีอาการเดิมที่เราเจอกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็นี่คือสำหรับปัญหา แล้วก็โน้ตสำคัญของ AMD Radeon Graphics นะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้รอไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าต้องใช้ด้วย Package important note ก็คือโน้ตสำคัญนะครับ โน้ตสำคัญ Factory reset has been temporarily disabled as a precautionary measure while we address isolate installation issue that have been reported during PC upgrade. User may use AMD Cleanup Utility as a temporary option. มันคือเขาบอกว่าการตั้งค่าเนี่ยครับ การตั้งค่าการรีเซ็ตกลับไปเป็นค่าโรงงาน หรือ Factory Reset นะครับ เขาบอกว่าถูกปิดไว้เป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการติดตั้ง ระหว่างที่ PC Upgrade นะครับ หรือว่าพวก Windows Update ที่เคยมีข่าวว่าถอนการติดตั้งอัปเดต Driver AMD หรือว่าถอนการติดตั้ง Driver AMD แล้ว Windows พังเนี่ย เขาแก้ปัญหาชั่วคราวโดยที่ปิดไปเลยนะครับ ก็คือไม่ติ๊ก อันนี้ผมกดแล้วนะ ไม่ให้ติ๊ก ไม่ให้ติ๊กจริงๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวไปก่อน ซึ่ง เมื่อเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นที่แล้ว ขึ้นหรือเปล่า นี่คือ 23.4.1 นะครับ มันไม่สามารถเปิด 2 แท็บได้เนาะ อันนี้คือ เบราว์เซอร์ของ AMD Radeon Software เองเลยนะครับ ผมไม่ได้ใช้เบราว์เซอร์อย่างเช่น Google Chrome นะ อันนี้ ซึ่ง จะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า มันต่างกันแค่ไหน ปัญหาที่ เจอกับปัญหาที่ กำลังแก้ไขอยู่ ปัญหาที่แก้ไขแล้วกับปัญหาที่กำลังแก้ไขอยู่ ของ Driver 2 เวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่ง No Issue ตรงนี้ เวอร์ชัน 23.4.2 มีอยู่ 5 ข้อ มีอยู่ 5 อย่าง แต่ของ 23.4.1 มีอยู่ 6 อย่าง เรามาดูกันว่าอันไหนหายไป นะครับ ผมเจอแล้ว นี่ อันนี้หายไปนะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนใช่ไหม ใช่ นี่นะครับ ก็ ถือว่าปัญหาตรงนี้ได้แก้ไปอย่างหนึ่ง แต่ เขา อย่างที่ผมบอกไปว่า เขาไม่ได้บอกเราทั้งหมดซะทีเดียวนะครับว่า มัน เป็นอะไร อีกไหม แต่ สิ่งที่เขาบอกอยู่ตรงนี้คือปัญหาหลักๆที่ มันกระทบ user จริงๆนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วแหละ คราวนี้ หลังจากอ่าน Release Note กันไป ก็ มาดูสิ่งที่ผมเจอบ้าง สิ่งที่ผมเจอนะครับก็คือ การที่ idle power ของ การ์ดจอตัวนี้นะครับ idle power หรือว่าการที่ปล่อย ไว้ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย จะต่ำสุด อยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ OBS อยู่นะครับ อาจจะ มีการใช้การ์ดจออยู่ประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ผมได้แคปภาพตอนที่มัน 10 วัตต์เอาไว้ เหมือนกัน นี่ครับ แล้วก็ นี่ 10 วัตต์ 0 0 เมกะเฮิรตซ์ GPU clock speed VRAM 9 9 เมกะเฮิรตซ์ clock speed นะฮะ 0 RPM ทำงาน 0 RPM ไม่พังนะฮะ แต่แค่ มันหมุนตลอดเพราะว่า intake temperature นี่ไง นั่นแหละครับ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มมาในเวอร์ชันนี้ เขาเคยเพิ่มมาตั้งแต่ เวอร์ชัน 23.3.2 หรือเปล่า หรือ 23.3.1 นี่แหละ แล้วเขาก็เอาออกไป <laughs> driver 2เวอร์ชันก็เอาออกไปเลย นะครับ เอาออกไป2เวอร์ชันแล้วก็เอากลับมาใหม่ งงเหมือนกัน <laughs> นะครับ ก็ สำหรับเรื่อง High Idle Power เนี่ย ที่เขาบอกไปข้างต้น ว่าเป็น no issue นะครับ หรือว่าปัญหาที่กำลังแก้ ผมไม่เจอปัญหานี้ เพราะว่าผมใช้จอแค่ 1080p 75 Hz นะครับ ก็ ไม่เจอปัญหานี้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอปัญหานี้เหมือนกัน แม้คนจะใช้จอ 4K แม้คนจะใช้จอ 144 Hz 165 Hz อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ การตอบสนองของซอฟต์แวร์รู้สึกว่าจะดีขึ้นอีกนะ การตั้งค่า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ รู้สึกว่า ตอบสนองดีขึ้นจริงๆ แบบดีขึ้นจริงๆเลยแหละ <laughs> นะ ส่วนเรื่องเกมเนี่ย ผมอาจจะทดสอบ ให้ดูแบบเป็นจริงเป็นจังไม่ได้นะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้มีเกมเยอะขนาดนั้น ซึ่งผมลองไปเกมหนึ่งก็คือ Far Cry 5 เกมนี้บอกก่อนนะครับ ที่มันได้ frame rate น้อยขนาดนี้เนี่ย เพราะว่ามันเป็นเกมที่ ออกมาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว การ์ดจอที่ผมใช้เนี่ย คือ 7900 XTX มันใหม่มาก เกม Far Cry 5 อาจจะ ไม่ support การ์ดตัวนี้นะครับ หรือว่า ทำงานกับการ์ดตัวนี้ได้ไม่สุดนะครับ ก็ได้ frame rate เฉลี่ย อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ ซึ่ง เวอร์ชั่นที่แล้ว ผมได้ทดสอบแล้วเหมือนกันนะครับ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 61 ปลายๆ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นนะฮะ ผม ใช้ AMD Bug Report รายงานเรื่องนี้ไปกับ driver ทั้ง 2 เวอร์ชันเลย ก็คือ เพิ่มนะ frame rate เพิ่มมาอยู่ เหมือนกันตั้งแต่ ที่มัน 57 ผมนั่งเล่นตั้งแต่ average FPS ตรงนี้ 57 แล้วกลายเป็น 61 แล้วตอนนี้ก็กลายเป็น 63 นะฮะ ก็ ถือว่า AMD พยายามสุดๆแล้วนะครับ ในการ ทำอะไรแบบนี้ <laughs> ทำให้Far Cry 5 สามารถเล่นได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็ โอเค ส่วนฟีเจอร์อื่นๆผมยังไม่ได้ลองนะฮะแต่ผมก็เน้นใช้งานทั่วไปอยู่แล้วนะฮะ ก็โอเคฮะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะ ในเคสเนี่ยลมเข้า intake อยู่ที่ 47 องศาเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ แล้วก็ตรงนี้คือ 31 องศา <laughs> นะครับ ก็ โอเคนะฮะ วันนี้ค่าดัชนีความร้อนเขาบอกว่า อาจพุ่งสูงถึง 54 องศานะครับ ซึ่ง ลองดูกันต่อไปนะสำหรับ เรื่อง AMD Radeon Software เวอร์ชันใหม่ ก็ ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ